คุณเคยรู้สึกเหมือนร่างกายทรยศคุณไหม ในห้องประชุมที่เงียบกริบ ตอนที่ใครบางคนเอ่ยชื่อคุณขึ้นมาลอยๆ หรือในวงสนทนา ตอนที่คุณเผลอพูดอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วความรู้สึกนั้นก็มา ความร้อนที่แล่นจากอกขึ้นมาที่คอ ที่แก้ม เหมือนมีใครมาจุดไฟใต้ผิวหนังของคุณ วินาทีที่คุณรู้ตัวว่าคุณกำลังหน้าแดง โลกทั้งใบเหมือนจะหยุดหมุน แล้วสายตาทุกคู่ก็จับจ้องมาที่คุณ ในหัวมีแต่เสียงตะโกนว่า อย่ามองนะ ทำตัวปกติสิ มันต้องหายไปเดี๋ยวนี้ แต่ยิ่งพยายามควบคุมเท่าไหร่ แก้มก็ยิ่งแดงขึ้นเท่านั้น มันคือความรู้สึกของการถูกเปิดโปง ถูกแก้ผ้าทางอารมณ์ต่อหน้าสาธารณชน คำถามคือ ทำไม ทำไมร่างกายเราถึงสร้างกลไกที่ดูเหมือนจะเปิดโปงความรู้สึกข้างในสุดของเราให้คนทั้งโลกเห็น ทำไมในยามที่เราต้องการจะซ่อนตัวมากที่สุด ร่างกายกลับชูธงสีแดงสุด ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้ คำตอบแรกมันซ่อนอยู่ในชีววิทยาของเรานี่เอง ลึกลงไปในระบบประสาทของเรา มีสวิตช์ที่เรียกว่าระบบประสาทซิมพาเทติก มันคือสวิตช์สู้หรือหนีของร่างกาย เมื่อเราเจอกับสถานการณ์ที่กระตุ้นอารมณ์ ไม่ว่าจะเขินอาย ประหม่า รู้สึกผิด หรือแม้แต่ตื่นเต้นดีใจสุดขีด สวิตช์นี้จะถูกเปิด ร่างกายจะหลั่งสารที่ชื่อว่าอะดรีนาลีนออกมา ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ และผลข้างเคียงที่น่าสนใจคืออะดรีนาลีนทำให้หลอดเลือดฝอยเล็กๆ บนใบหน้าของเราขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว เมื่อหลอดเลือดขยาย เลือดก็สูบฉีดมาที่ใบหน้ามากขึ้น และนั่นคือภาพที่เราเห็นเป็นอาการหน้าแดง มันเป็นปฏิกิริยาที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราโดยสิ้นเชิง เหมือนการหายใจหรือการกระพริบตา แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นมาก ถ้ามันเป็นแค่กลไกทางชีววิทยา ทำไมมันต้องเกิดขึ้นที่ใบหน้า ซึ่งเป็นส่วนที่คนอื่นเห็นได้ชัดที่สุด นักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิทยาเชื่อว่า การหน้าแดงไม่ได้มีไว้สำหรับเรา แต่มันมีไว้สำหรับคนอื่น มันคือสัญญาณทางสังคมที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณทำกาแฟหกใส่เสื้อเพื่อนสนิทโดยไม่ได้ตั้งใจ ก่อนที่คุณจะเอ่ยปากพูดคำว่า ขอโทษ ใบหน้าของคุณก็แดงก้ำไปแล้ว การหน้าแดงในวินาทีนั้น มันตะโกนบอกเพื่อนของคุณว่า ฉันเสียใจจริงๆ ฉันรู้สึกผิด ฉันไม่ได้ตั้งใจ มันคือป้ายประกาศความจริงใจที่ปลอมแปลงไม่ได้ เป็นคำขอโทษที่ดังกว่าคำพูด ชาลส์ ดาร์วิน บิดาแห่งทฤษฎีวิวัฒนาการ เคยเรียกอาการหน้าแดงว่า เป็นการแสดงออกที่แปลกประหลาดและเป็นมนุษย์ที่สุดในโลก ในโลกที่ทุกคนพยายามสวมหน้ากากเข้าหากัน การหน้าแดงคือการเปลืองหน้ากากโดยไม่ตั้งใจ มันแสดงให้คนรอบข้างเห็นว่า คุณแคร์ คุณใส่ใจ และคุณมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี งานวิจัยหลายชิ้นพบว่า คนที่หน้าแดงหลังจากทำผิดพลาด มักจะได้รับการอภัยง่ายกว่า และถูกมองว่าน่าเชื่อถือกว่าคนที่ไม่แสดงอาการอะไรเลย เพราะการหน้าแดงคือหลักฐานที่จับต้องได้ของความสำนึกผิด มันคือพลังพิเศษของความเปราะบาง มันคือการบอกโลกโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า ฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ ฉันทำผิดพลาดได้ และฉันก็รู้สึกกับมันจริงๆ แล้วเราจะทำยังไงกับมันดี เราจะหยุดความรู้สึกเหมือนถูกทรยศทุกครั้งที่แก้มร้อนเผาได้อย่างไร คำตอบอาจไม่ใช่การหยุดหน้าแดง เพราะเราทำไม่ได้ แต่คือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อมัน ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่าความร้อนกำลังแล่นขึ้นมาที่ใบหน้า แทนที่จะคิดว่าแย่แล้วทุกคนต้องเห็นแน่ๆ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองในใจว่า ร่างกายของฉันกำลังสื่อสารความจริงใจออกไป นี่ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของความเป็นมนุษย์ เมื่อเราเปลี่ยนจากการต่อสู้เป็นการยอมรับ ความรู้สึกอับอายจะค่อยๆ ลดลง ความร้อนบนใบหน้าจะไม่ได้รู้สึกเหมือนไฟที่แผดเผา แต่เป็นเพียงความอบอุ่นที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คุณจะพบว่าเมื่อคุณเลิกสนใจมัน คนอื่นก็จะเลิกสนใจมันเช่นกัน การหน้าแดงไม่ใช่คำสาป มันคือของขวัญที่ซ่อนอยู่ คือเครื่องมือเชื่อมโยงเราเข้ากับคนอื่นในระดับที่ลึกซึ้งและจริงใจที่สุด มันเตือนเราว่าภายใต้ความพยายามที่จะดูสมบูรณ์แบบ เราทุกคนต่างก็เปราะบาง และความเปราะบางนั้นคือสิ่งที่ทำให้เราสวยงาม ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้คุณได้กลับไปคิดต่อนะครับ ถ้าความเปราะบางที่เราพยายามซ่อนไว้มาตลอด ไม่ใช่จุดอ่อน แต่คือประตูที่เปิดไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงใจที่สุดในชีวิตของเราล่ะ